สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารชนาธิป สินจินา นักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 46 คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อนำเสนอพระราชกรณียกิจ และความรู้สึกที่ผมมีต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประวัติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 2 แห่งราชวงศ์จักรี ทรงประสูติเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2310 มีพระนามเดิมว่าฉิม พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยที่สำคัญมีดังนี้ 1. ด้านการทำนุบำรุงประเทศและป้อมปราการ ระยะแรกของการก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ พม่าก็ยังคงรุกรานเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจึงโปรดเกล้าให้สร้างเมืองและป้อมปราการขึ้น เพื่อให้เป็นเมืองหน้าด่านคอยป้องกันข้าศึกที่จะยกเข้ามาทางทะเลที่เมืองสมุทรปราการและเมืองปากลัด ปัจจุบันคืออำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพระราชบัญชาให้พระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์เป็นแม่กองก่อสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์ขึ้นที่ปากลัด พร้อมป้อมปีศาจผีสิง ป้อมราหู และป้อมศัตรูพินาศแล้วโปรดเกล้าให้อพยพครอบครัวชาวมอญจากปทุมธานีมาอยู่ที่นครเขื่อนขันธ์ 2. ด้านการทำนุบำรุงพระศาสนา พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงฟื้นฟูพระศาสนาอย่างมากมายหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการก่อสร้างศาสนสถาน ทรงโปรดให้สร้างวัดใหม่หลายวัด ได้แก่วัดสุทัศนเทพวราราม 2. วัดชัยพฤกษมาลา วัดโมลีโลกยาราม วัดหงสาราม และวัดพระพุทธบาทที่สระบุรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รวมทั้งโปรดเกล้าให้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดอรุณราชวราราม โดยสร้างพระอุโบสถ พระปรางค์พร้อมทั้งวิหารขึ้นใหม่ เพื่อเป็นพระอารามประจำราชการ 3. ด้านศิลปวัฒนธรรม ในด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของชาติ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงมีพระอัจฉริยภาพในงานศิลปะหลายสาขา ทั้งด้านประติมากรรม ด้านการดนตรี แต่ที่โดดเด่นที่สุดเห็นจะเป็นในด้านวรรณคดี เรียกได้ว่ายุคนี้เป็นยุคทองของวรรณคดีไทย สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ละครรำรุ่งเรืองถึงขีดสุด ด้วยพระองค์ทรงเป็นกวีเอก ความรู้สึกและความประทับใจต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ผมมีความรู้สึกว่าประเทศไทยของเรานั้นมีความสุขความอบอุ่นต่างๆได้ ก็เพราะพระมหากษัตริย์ของประเทศเราท่านได้ทรงงานเป็นอย่างหนักในพระราชกรณียกิจดังนี้ ด้านการทำนุบำรุงประเทศและป้อมปราการและป้องกันประเทศ ด้านการทำนุบำรุงพระศาสนา ด้านศิลปวัฒนธรรม เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อยากเห็นประชาชนในประเทศอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีความสามัคคี ผมรู้สึกว่าพระองค์เป็นบุคคลที่น่ายกย่องเป็นอย่างยิ่ง
ผมขอจบคลิปนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ